ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ lifestyle by somsa วันนี้ส้มซ่าจะมาแนะแนว วิธี แยกชุดหมีนะคะ ชุดหมีออกมาแล้วมาประกอบยังไงนะคะ ส้มซ่าจะแนะแนว อันนี้ชุดหมีนะคะ ชุดหมีนะคะ คุณ ลูกค้านี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะมาใส่ซิปใหม่นะคะ ถ้าซิปที่มันยาวเกินให้เราเอาเข้าไปในปีกในปกนี้นะคะ ไม่ต้องตัดนะคะเห็นไหมส้มซ่าเอาเข้าไปแล้วก็เย็บติดนะคะ ไม่ต้องตัดอันนี้คือข้อที่อย่างหนึ่งนะคะซิปยาวเกินก็ไม่ต้องตัดนะคะ เอาเข้ามาที่คอเสื้อนะคะ เนี่ยค่ะก็ใส่ซิปถอดนี่แหละ ซิปถอดนะคะ หลังจากที่เราแยกชิ้นส่วนแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะใส่ซิปถอด เนี่ยค่ะ ซิปเตลิดแล้วก็เอาเข้าไปตรงที่ปกนี้นะคะแหย่เจาะรูตรงนี้ขึ้นไปนะคะ เทคนิคนะคะ ทีนี้ให้โมเดลใส่นะคะโมเดลใส่แล้วก็ ถ้าความยาวไม่ถึงช่วงนี้เป็นช่องที่แบบดัมเอวของชุดหมีใช่ไหมคะแล้วก็ต่อผ้าลงมาลักษณะผืนเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อผ้าแบบนี้นะคะ เห็นไหมอันนี้คือข้อต่อแล้วต่อ ต้องมีผ้าเศษอีกผืนหนึ่งนะคะต่อยาวเป็นเส้นมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะคือต่อความยาวลงมากี่นิ้วตามความยาวของลูกค้านะวัดเอานะคะ แล้วก็มาเจาะ เป็นปกทำเป็นเสื้อช็อปอะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือทำเสร็จแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็ติดตะขอให้เป็นคล้ายๆกับเสื้อช็อปนะคะ เนี่ยเป๊กเวลาเลื่อนเวลาเอวไม่จ้ำอะไรเนี่ยค่ะเหมือนเสื้อช็อปทั่วไปนะคะต่อชายลงมานะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ซิปเตลิดก็ใส่ปกบนคอนะคะเห็นไหมคะนี่คือการ DIY ชุดหมีให้เป็นเสื้อช็อปนะคะ แบ่งครึ่งนะคะความยาวไม่ถึงก็เอาผ้าต่อนะคะอันนี้เขาให้ผ้าเก่ามาตัวหนึ่งค่ะให้มาต่อความยาวนะคะเห็นไหมเขาจะต่อเป็นแถวยาวนะคะอันนี้คือ6นิ้วนะคะ6นิ้วก็6นิ้วลวดเลยนะคะ ที่เราแกะชุดหมีออกอะค่ะ แล้วก็ต่อลงมาแล้วก็ทำ เป็นอันนี้ค่ะลูกศรทำเป็นเสื้อช็อปอะค่ะให้อยู่ระหว่างอันนี้นะคะ วัดดูสะโพกเอวนี่คือเทคนิคการทำนะคะ ถ้าแขนยาวก็ตัดไปถ้าแขนเขาพอดีก็ปล่อยอะค่ะ แต่อันนี้ถ้ามาแนะแนวความยาวให้ลงมานะคะ
โอ้ยแดดอารมณ์ไฟเหลืออีก
อันนี้เป็นกางเกงนะคะ เห็นไหม ถ้าขาเขาสั้นเท่าไหร่แล้วก็ อันนี้ขาเขาพอดีค่ะ ตัดออกจากชุดหมีอ่ะ ทีนี้เอวเขา3 3 4ใช่ไหมคะ แล้วก็มาตีเกล็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ตีเกล็ดเข้า ตีเกล็ดเข้าค่ะ ก็เหมือนกางเกงทั่วไปละค่ะแล้วทำขอบใส่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีเกล็ดข้างหน้า เกล็ดข้างหน้า แล้วก็เกล็ดข้างหลังนะคะ แล้วก็ทำหัวกางเกงใส่ให้เขาให้ได้ สมมติว่าเอว34ก็ทำขอบ34เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำที่รัดไอ้นี่ให้เขาด้วย นะคะ อันนี้คือข้อคิดนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ทำที่ร้อยสายนี้ให้ด้วยค่ะ ก็แค่นี้แหละค่ะ แยกชิ้นชุดหมีนะคะ อันนี้สั้นๆแนะนำนะคะ แล้วก็ช่องนี้เราก็ติดซิปให้เขานะคะ ก็เหมือนกางเกงทั่วไปอะค่ะ เห็นไหมคะ ก็ เนี่ยค่ะ ขาพอดีเราไม่ต้องตัดนะคะ ก็ทำ1ตีเกล็ดให้ได้เอวตามจำนวนที่ลูกค้าต้องการนะคะ อันนี้34นะคะ ไซส์34เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำที่ร้อยเข็มขัดให้ลูกค้านะคะ เห็นไหมคะ ตีเกล็ดหน้าหลังนะคะ วิธี DIY เป็นกางเกง อันนั้นเป็นเสื้อนะคะ ความยาวต้องมีเสื้อสแปร์ ถ้าผ้าไม่ความยาวไม่พออยู่แล้วค่ะ ก็ต้องมีผ้านะคะ อย่างลูกค้าเจ้านี้ที่เอามาได้3ตัว นี่ก็คือเขาเอาผ้ามาตัวหนึ่งค่ะ เขาเสียสละชุดหนึ่งนะคะ ไม่ให้ต้องค่าต่อชาย แล้วก็ทำขอบหัวกางเกงอะค่ะ เพราะว่าชุดหมีจริงๆแล้วเขาไม่สามารถ DIY ให้ได้ทุกส่วนนะคะ เพราะว่าผ้าจะขาดอยู่นะคะ ต้องให้ลูกค้าน่ะมีผ้าเสริมมานะคะ เพื่อเราจะได้เอามาแทรกนี่ไงคะ อย่างผ้าตัวนี้กางเกงของเขาพอดี แต่ผ้าที่ทำเอวเราก็ต้องได้มาจากผ้าสำรองลูกค้าเอามาเผื่อนะคะ วิธีแบ่งครึ่งของชุดหมีอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ที่ช่างซ่ากำลังแยกเนี่ย อันนี้จะเป็นสีนี้นะคะ อันนี้กำลังแยกนะคะ แยกออกมา แยกออกมาแล้วก็เสริมผ้าเอาค่ะ ถ้าความยาวไม่ได้อะ นี่คือข้อคิดนะคะสำหรับDIY ชุดหมีเป็นเสื้อช็อปกับกางเกงอะค่ะ นะคะ ตีเกล็ดกางเกงให้เข้ากับเอวของเขานะคะ